สวัสดีค่ะ FC ทั้งช่อง มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กับแนวทางฮานอยของทุกวันเนาะ แล้วก็น้องคำแพง Channel เนาะ แต่ละวันไม่มีอะไรมากให้ FC ค่ะ ก็อยู่ที่บ้าน ดูน้องคำแพงไม่ค่อยสบาย น้ำมูกไหล เพนก็เหมือนกันค่ะ จากดีไข้หายไข้แล้วก็มาต่อใส่เป็นหวัด แล้วก็เจ็บคอด้วยค่ะ นอนเมื่อคืนนี้ก็นอนยากจังเลยนะคำแพงเนาะ น้ำมูกไหล คัดจมูก กินยาแล้วค่ะ ตื่นมาก็กินข้าว ป้อนข้าวป้อนยาแล้วเนาะ แล้วก็สินอนจักหน่อยนี่ ก็เอานอนใส่นก นกไปใส่แล้วนก มึงนกเด้ เออ นกไปใส่แล้วว่าน่ะเนาะ เมื่อกี้เห็นนกบินมาเล่นหน้าบ้านนะ นั่งดู เฮ้ย เฮ้ย อีแม่ขอโทษนะ อู้ เบิ่งหน้าเพิ่นหย่อใส่แม่ ตัวอะไรเนี่ย ตัวจิ้งจก แม่ฮ้ายหาติเมื่อกี้ ฮ้ายตัวลูก นี่นะ เพิ่นบ่สำบาย หน้าแดงดังแดง เป็นจั่งใดเนาะ FC เมื่อวานนี้มีคนถูกหวยบ่คะ มีผู้ใดถูกฮานอยเลยค่ะ เมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 4 กับ 2 เนาะ เน้นที่ 4 จับคู่ให้ที่ 42 เนาะ 42 เข้าตรงๆ ค่ะ ฮานอยพิเศษค่ะ มีผู้ใดเข้าเด้อค่ะ มีผู้ใดถืกเด้อค่ะ คอมเมนต์มาบอกได้เด้อ ดีใจด้วยเด้อค่ะเนาะ วันนี้เพนกับน้องคำแพงก็จะมาวางแนวทางให้คือเก่าเนาะ ใส่นกไป ไปเอิ้นนกไป เจ๊ยก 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 เรียกนกเร็วเนาะ บรรยากาศหน้าบ้าน อากาศก็จะดีนิดๆ เอา อากาศจะเอาจักหน่อยเนาะ ร้อนเอา ต้นไม้ก็เหี่ยว รดน้ำก็เหี่ยว มันอากาศร้อนมากเลย เป็นอะไร ดูดู ไปเอาลิงเจ๊ยกๆ ไป ไปเอาลิงเจ๊ยกๆ ไป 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 อ่ะ ตัวอะไรเนี่ย มันจะสีแอลเนาะ มันบ่สำบายค่ะ เดี๋ยวแม่จะพา FC ไปเบิ่งแนวทางฮานอยก่อนเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เข้า วันนี้ก็มาตามต่อให้ลงแนวทาง วางแนวทางให้ FC คือเก่าเนาะ ถ้าวันไหนไม่ลงก็จะ FC จะไม่มีแนวทางดูเนาะ ไม่สบายก็ทำคลิปให้ FC คือเก่าค่ะ FC มันเป็นหน้าที่แล้วเนาะ รับหน้าที่มาแล้วต้องทำให้ได้ค่ะนะลูกเนาะ นี่เนาะ มาเอาแหม่มลูก มาเอาลิงอีหล่าไป ไป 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 มาเอาลิงเจ๊กเจ๊ก เร็ว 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 ก็ฝาก FC ทั้งช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ ถ้า FC ผู้ใดชอบฮานอยก็เข้ามากดติดตามช่องน้องคำแพง Channel เด้อค่ะ เพราะว่าจะวางแนวทางฮานอยให้ทุกวันนะคะ ก็แนวทางฮานอยเฮาก็ส่วนมากจะเข้าเนาะ เข้าทุกมื้อเลย ถ้าเน้นกับตัวรูดแฮ่งเข้าทุกวันเลยเนาะ ก็บาก็จะวันสองวันเนาะ ก็มีเข้าหลายกว่าบ่เข้าเนาะ จะเข้าส่วนมาก ส่วนน้อยจะไม่เข้าเนาะ คำแพงลูก เดี๋ยวมันคาคอลูกเด้ เล่นอันขี้เกียจที่ว่ามันเป็นหนังค่ะ FC กลัวเขาจะกัดนะ แข้ว มา เดี๋ยวจะคาคอลูกนะ มาให้แม่มา มาให้แม่ด้วยมา คำแพงขา จ้า ขอบคุณจ้า หนู ลูกโป่งหนูอยู่ไหนคะ ลูกโป่งหนูอยู่ไหนคะ จิจุก จุ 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 เตียนี่ จุ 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 จิ้งจกติลูก จิ้งจกเอ้ย นี่ อ่ะ จิ้งจกเอ้ย อ่ะ นี่เนาะ เดี๋ยวแม่พาไป FC ไปเบิ่งแนวทางฮานอยกันก่อนเนาะลูกเนาะ แล้วแม่จะพา FC มาเล่นกับคำแพงใหม่ค่ะ เนาะ เฮาไปเบิ่งแนวทางก่อนเนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ FC นี่ค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ของเมื่อวานนี้เนาะ นี่ วิ่งรูด 4 กับ 2 เน้นที่ 4 ค่ะเนี่ย ออกที่ตัวจับคู่ด้วย ออกตัวเน้นด้วยค่ะ เมื่อวานนอยพิเศษค่ะ 42 ตรงๆ เลยค่ะ FC นี่เนาะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ ใครถูกมั่งคะ ดีใจด้วยนะคะ มาเบิ่งของมื้อนี้เลยค่ะ นี่เนาะ ของวันนี้ ล่าสามนอย ให้วิ่งรูด 1 กับ 8 เนาะ 1 กับ 8 จับคู่ให้ที่ 14 13 12 ค่ะ ก็ 82 83 84 ค่ะ อะไรคะลูก นี่ค่ะ เดี๋ยวคำแพงมากวนแล้วค่ะ FC ไปเอาลิงก์ให้แม่นะไป นี่เนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ FC โอ้ยขอโทษด้วยค่ะ เป็นหวัดค่ะ นี่เนาะ อยู่ซื่อๆแด่กล้องมันสะเนือนลูก ซี่ละเฮ็ดงานนะ โอ้ยังไม่ต้องเลยนะ ลูกจะทำอะไร นี่ นี่เนาะ FC แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ เพราะว่าคำแพงดึงกล้องไปไปมาๆอยู่ค่ะสะเนือนขอโทษขออภัยน้ำ FC เด้อค่ะ นี่ค่ะ ของวันนี้เนาะ ล่าสามนอยวิ่งรูด1กับ8เน้นที่1ค่ะ12 13 14ค่ะ82 83 84นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเนาะวันนี้เพนก็ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆปังๆอีกเด้อค่ะ เข้าตัวเน้นตัวรูดอีกเด้อค่ะเนาะจ้าลูกจ้านี่เนาะอ่ะจ้าแคประบอจ้าเดี๋ยวไปเล่นน้ำคำแพงก่อนเนาะนี่นะคำแพงเห็นอย่างมาคำแพงเห็นอย่างมาใช้รถหลาเด้รถบึ้นๆเด้โอ้ยตายขอโทษด้วยคำแพงง่วงหรอบ่ลูกกินยาแล้วใช่ไหมค่ะใส่นกนกอยู่ใส่นกนกเอ้ยนกใส่นกนกบินมาจักเจี๊ยกจักเจี๊ยกนกบินมาอยู่ใส่เอาจักเจี๊ยกเด้เอาจักเจี๊ยกมาให้แม่เด้เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกแล้วก็วันนี้ว่าจะไม่ลงฮานอยให้ FC แล้วว่าไม่สบายก็จะลงให้คือเก่าเนาะว่าจะไม่ลง ว่าบอกพี่พหัสเอาไปลงทางช่องพหัสแฟมิลี่ให้ FC แต่ว่าพี่พหัสว่าเอาลงแล้วแต่เนาะแล้วแต่จะลงก็ลงไม่ลงก็แล้วแต่แต่ว่าเพนก็อยากได้แนวทางให้ FC คือเก่าเนาะอยากลงแนวทางให้ FC คือเก่ากว่า FC จะถามหาเนาะจ้าลูกนกนกนกมาแล้วนกมาแล้วนี่เนาะขอฝาก FC เด้อค่ะ อย่าลืมอุดหนุนครีมแคลเซียมเนาะแล้วก็สบู่เจ๊แดงนะคะ ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นนะคะ ครีมชุด 1,300 บาทค่ะ ตามเดิมแต่ลดเหลือแค่ 1,200 บาทนะคะ แล้วก็แคลเซียมปกติจะ 550 บาทค่ะ อะไรคะ
เที่ยวบ่เฮา
เที่ยวสาย
พูด
สายพุ่น
พันหน้าบุรีไปเล่นเนาะ
เออ ดู อาเดือน อาเดือนยังไม่อาบน้ำเลย
ไม่เป็นไร อาบน้ำเลย คือไป
ไปเที่ยว ไปชุดนี้แหละเนี่ย ชุดอาเดือนซื้อให้
แม่นบ่ ใส่ได้อยู่บ่
ใส่ได้อยู่
เอา มันคือสั้นมา
แล้วมันยืดห่างแล้วเนาะ ตอนนั้นมันหลวมมัน
เย้
เห็นนะ
เดี๋ยวไปเที่ยวดีกว่า
ไปเที่ยวเนาะ
นะ เออ
เนาะ ค่ะ อาเดือนมาชวนไปเที่ยวข้างนอกบ้านค่ะ จะได้ไปข้างนอกแล้ว คำแพง <laughs> ค่ะ อยู่แต่บ้านเราจะได้ไปข้างนอกแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ กะคลิปนี้ก็ฝาก FC ทุกท่าน รักษาสุขภาพด้วยเด้อ เดินทางไปทางใดมาทางใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ทุกคนเฮากะมีดีมีฮ้ายเนาะ ก็ต้องให้ระวังตัวเอาเนาะ ไปทางใดมาทางใดเนาะ คือ ขอให้ FC ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ มีแต่ความสุขเด้อค่ะ อีกวันสองวันก็หวยใหญ่ก็จะออกแล้วเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่นจะขอแนวทางฮานอยแล้วก็แม่สว่าง หรือว่าเลขที่ไม่มีที่มาของแม่ หรือเจ๊แดงกับพี่พหัสให้นะคะ FC ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อลูก บ๊ายบาย FC หน่อยค่ะ จ้า จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย เนี่ย <laughs> อารมณ์ไม่ดีค่ะ FC ค่ะ คำไหนเว้าบ่ดีขอโทษด้วยเด้อค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ